ก็สวัสดีครับเพื่อนๆน้องๆทุกคนก็มาอยู่กับ Battle of War อยู่กับพี่ซันนะ พี่ซันก็กดกล่องมาเปิดอีกแล้ว ก็มาลุ้นกัน ตอนนี้เอามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าสิบกล่องนะ ก็ หนึ่งพัน บาท ก็มาดูกันว่าเราจะได้เพชรแดงเท่าไหร่ ห้าสิบกล่องนี้มันต้องได้มากกว่า สามสิบห้า เม็ดใช่ไหม โอเค จัดไปครับ เร็วๆ ด่วนๆ เพราะว่าจะลบแล้วนะ อ่า สิบกล่องแรกได้ ห้า เม็ด ผ่านไปแล้ว ตั้งเป้าไว้ต้อง สามสิบ เม็ดนะ ใช่ป่ะ อี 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 โอเคครับ สามสิบสาม เม็ด ถือว่ารอบนี้โอเคนะ ชอบใจมากเลย โอเค วันรอบนี้ สามสิบสาม เม็ด ถือว่าชอบใจอยู่นะ โอเค อย่าลืมชวนเพื่อนๆน้องๆมาเล่นเกม Battle of War กันนะครับ มาร่วมสนุกกัน จะ จะเริ่มสงครามแล้ว เดี๋ยวไว้หลังสงครามเรามาเปิดกันอีก อันนั้นเอาไว้เท่านี้ก่อนละกัน โอเค